6 คู่ 1 นาที ชี้ทางรวยกับเซียนล้มโต๊ะเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน เริ่มที่คู่ VP ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 4 ทุ่มแมนซิตี้บุกต่อบอร์นมัธ 1 ลูก ใครอยากได้ทีเด็ด VIP คู่นี้ แอดไลน์มาเลยครับที่ @SPL24 เท่านั้น คู่ 2 เป็นลิเวอร์พูลเปิดบ้านเหนือกว่าไบรตันลูกควบ เพิ่งเจอกันไปวันพุธชนะเฉือนหวิว แต่เกมนี้เล่นในแอนฟิลด์ผมว่ายิงขาดต่อหงแดง แรงจริง คู่ 3 เป็นอิปสวิชเปิดบ้านเหนือกว่าเลสเตอร์ปอปอบอลสูสีนะครับ แต่มาข่าวแข้งเจ็บเพียบ หนีรองจิ้งจอก ไม่หลอกดาว คู่ 3 กัลโช่ เซเรียอายูเวนตุสบุกต่ออูดิเนเซ่ครึ่งลูก สถิติชี้ชัดข่มยับยับเจอเมื่อไหร่ ต้องใส่ม้าลาย ต่อยูเว่เฮดัง คู่ 5 เป็นเอซีมิลานบุกต่อมอนซ่าครึ่งควบ 2 เกมล่าสุดเจอสนามนี้มอนซ่าไม่เคยแพ้และรองเจ้าถิ่นไม่สิ้นชื่อ ปิดท้ายลีกสเปนเรอัลมาดริดบุกต่อบาเลนเซียลูกควบ ชุดขาวเน้นแน่นอนเพราะเพิ่งเละในเอลกลาซิโก้ต้องต่อมาดริดไม่คิดนาน ฝากกดติดตามช่องเซียนล้มโต๊ะกันไว้ด้วย